รายได้จริง ปีห้ามีเท่าไหร่ หักเงินอุดหนุนออกไป แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับบัญชีท้ายระเบียบค่าตอบแทนฝ่ายการเมืองของแต่ละคนแต่ละตำแหน่งแต่ละรูปแบบของท้องถิ่นอบจเทศบาลอบต นายกปลัด ไอ้โทษนายกประธานสภารองนายกเลขาที่ปรึกษาสมาชิกสภา แต่ละตำแหน่งนั้นกลุ่มเงินเดือนอยู่ในกลุ่มเนี้ย ฐานรายได้เท่านี้ เดือนละเท่าไหร่คูณสิบสองเดือนเข้าไปแต่ละคน แต่ละตำแหน่งนะฮะแล้วก็ตั้งงบประมาณไปในปีห้าเจ็ด นี่คือสูตรที่หนึ่ง คือใช้ปีห้าเป็นการเสนองบประมาณประจำปีตามเหตุการณ์ปกติ สูตรที่สองนะครับ ก็คือ การทำงบประมาณปีห้าเจ็ด นะการทำงบประมาณปีห้าเจ็ดนะครับ ท่าน เสนองบประมาณต่อสภาเนี่ย สิบห้าสิงหาห้าหก นะฮะสิบห้าสิงหาห้าหก ซึ่ง สิบห้าสิงหาห้าหกนะฮะ ท่านยังไม่สามารถเสนองบประมาณต่อสภาได้ทัน สิบห้าสิงหาห้าหกนะฮะไม่สามารถเสนองบประมาณต่อสภาได้ทัน ท่านก็ขอขยายเวลา นะครับ ที่การขอขยายเวลาของท่านเนี่ยครับ ท่านมาทำงบประมาณล่วงล้ำที่ปีงบประมาณห้าเจ็ดแล้วเช่นตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม ห้าหกก็คืองบประมาณปีห้าเจ็ดเนี่ยท่านทำงบประมาณปีห้าเจ็ดเนี่ยล่วงล้ำมาที่ปีงบประมาณของมันแล้ว ทำให้ปีห้าหกเนี่ยท่านปิดบัญชีแล้ว ท่านรู้แล้วว่ารายได้จริงของปีห้าหกมีเท่าไหร่ ให้หักอุดหนุนออกไป เหลือเท่าไหร่ ไปดูบัญชีท้ายระเบียบ แล้วตั้งมาตามแต่ละคนแต่ละตำแหน่งไป นี่คือใช้ปีห้าหกเป็นฐานฉะนั้นจะเป็นกรณีใช้สูตรที่สองบนจอคือเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติ นะครับเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติ ไปดูรายได้จริงของปีห้าหกได้เลยนะครับ นี่คือกรณีของการใช้สูตรคำนวณนะครับงบประมาณปีไหน ระหว่างปีห้ากับปีห้าหกอยู่ที่ท่านครับ ว่าข้อเท็จจริงของท่านเป็นอย่างไรครับ ถ้าข้อเท็จจริงของท่านเสนองบประมาณตามเหตุการณ์ปกติถ้าเสนอได้ทันสิบห้าสิงหาห้าหกท่านก็ใช้รายได้จริงปีห้าห้า แต่ถ้าเกิดงบประมาณของท่านไม่เสนอได้ทันในปีห้า หกนะฮะสิบห้าสิงหาห้าหกเนี่ยไม่สามารถเสนอได้ทันนะนะ ก็ขอขยายเวลาออกไป ท่านก็ใช้ปีห้าหกได้เลยครับ เพราะว่าท่านทางงบประมาณล่วงล้ำที่ปีงบประมาณห้าเจ็ดแล้วทำให้ปีห้าหกปิดงบประมาณแล้วรู้แล้วว่ารายได้จริงปีห้าหกมีเท่าไหร่ ก็ใช้ ของห้าหกได้เลยครับ นี่คือ ค่าตอบแทนของฝ่ายการเมือง นะฮะ ทีนี้ในการทำงบประมาณปีห้าเจ็ดของท่านนะครับ ถ้าใครสังเกต บัญชีท้ายระเบียบ ค่าตอบแทนอบจเทศบาลอบตนะฮะ มันจะมีคำหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าหมายเหตุ งบพัฒนา จะต้องไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา งบพัฒนา จะต้องไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา ฉะนั้นคำว่างบพัฒนาไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาก็คือ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหมวดค่าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ฉะนั้นเราทำงบประมาณปีห้าเจ็ด นะครับ เราทำงบประมาณปีห้าเจ็ด รายได้ของเรานะครับก็ต้องไปเปรียบเทียบกับปีห้าห้าถ้าเป็นกรณีที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งคือเหตุการณ์ปกติหรือปีห้าหกในเหตุการณ์ไม่ปกตินะล่วงล้ำมาที่ปีห้าหก ห้าเจ็ดแล้วเนี่ยนะรู้แล้วปีห้าหกมีเท่าไหร่นะฮะ ฉะนั้น งบพัฒนาเนี่ย หมายถึงครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง เราทำงบประมาณปีห้าเจ็ด ถ้าเป็นสูตรที่หนึ่งคือวัดกับปีห้าหกโทษโทษปีห้าห้า สูตรที่หนึ่งคือวัดกับปีห้าห้า นะครับ รายได้จริงของปีห้ามีร้อยบาท วัดปีห้านะปีห้าเนี่ยส่วนของครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างมีเท่าไหร่ฮะร้อยบาท งบพัฒนานะฮะปีห้าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้างมีเท่าไหร่ร้อยบาท ปีห้าเจ็ดเนี่ยนะฮะ ท่านก็จะต้องตั้งมากกว่า เช่นร้อยสิบบาท เพราะในเงื่อนไขของเราบอกว่างบพัฒนาจะต้องไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา อันนี้ค่าตอบแทนของฝ่ายการเมืองก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อใดปีห้ามีงบพัฒนาร้อยบาทนะครับแต่ท่านตั้งปีห้าเจ็ดนะฮะ น้อยกว่าปีที่ผ่านมาเช่น เก้าสิบบาท ตรงนี้ ค่าตอบแทนของฝ่ายการเมืองก็จะมีปัญหา ปัญหาอะไรครับคือเบิกไม่ได้ เพราะเงื่อนไขท้ายระเบียบบอกว่างบพัฒนาจะต้องไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา ฉะนั้นในการทำงบประมาณปีห้าเจ็ดไปเปรียบเทียบปีห้าด้วยนะครับว่างบพัฒนาของท่านนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ โอ้งี้ก็ไม่ยุติธรรมเด้ เพราะว่าบ้านเมืองผมมันเจริญหมดแล้วอ่ะสิ่งก่อสร้างอ่ะครุภัณฑ์อ่ะผมจะทำอะไรล่ะก็มันเจริญหมดแล้วอ่ะตอนนี้ท้องถิ่นของผมเนี่ยเน้นเรื่องสังคม ถ้ามาบอกว่างบพัฒนาจะต้องมากกว่าค่าตอบแทนไม่มีปัญหา แล้วผมไม่ได้ทำมากกว่าปัญหาก็ตกกับผมใช่ไหม เพราะว่าผมเน้นเรื่องสังคมอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมสำหรับผมนะสิ ถูกต้องไม่ยุติธรรมเพราะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยไม่ได้สังกัดกระทรวงยุติธรรมมันก็เลยไม่ยุติธรรมนะ ถูกไหม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราจะยกเลิกให้ประเด็นนี้ อยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการนะครับแต่อย่างไรก็ตามช่วงทางงบประมาณถ้ายังไม่มีการแจ้งยกเลิกออกมา ก็ยึดหมายเหตุตรงนี้ประกอบด้วยนะครับยึดหมายเหตุประกอบด้วยนะ ในส่วนของฝ่ายการเมืองช่วยดูด้วยหมายเหตุว่าเขียนไว้ชัดนะสามรูปแบบมีเหมือนกันหมดเลยนะงบพัฒนาจะต้องไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือในส่วนของ หมวดเงินเดือนนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ ในเรื่องของเงินอุดหนุน นะครับ เงินอุดหนุนนั้นนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการตั้งมา เพื่ออุดหนุนให้กับหน่วยงานอื่นนะครับ เพื่ออุดหนุนให้หน่วยงานอื่นนะฮะ หน้ายี่สิบสองนะฮะแต่ข้อความจอไม่มีนะฮะข้อความจอในเอกสารของท่านไม่มีนะแต่ท่านดูหน้ายี่สิบสองเรื่องเงินอุดหนุนนะครับเงินอุดหนุน หน้ายี่สิบสองเรื่องเงินอุดหนุนนะฮะ หลักอุดหนุนก็คือ เราแบ่งคนขอเงินเนี่ยเป็นสองกลุ่ม กลุ่มราชการ กับกลุ่มประชาชน นะครับกลุ่มราชการกับกลุ่มประชาชน ฉะนั้นท่านแยกคนขอเงินสองกลุ่มก่อนนะฉะนั้นเวลาดูโครงการอุดหนุนนะครับใครตั้งมาจะต้องมีโครงการมาดูด้วยใครจ่ายเงินก็ต้องดูด้วยนะว่าโครงการเนี่ยเขียนถูกต้องตามหลักจะคุยกันไหม ไปที่หนึ่งนะครับเรื่องของโครงการขอเงินอุดหนุน วิธีการดูนะครับ ให้ท่านดูนะครับประมาณสี่จุดใหญ่ๆจุดที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ ขอเงินจากเราเนี่ยถ้าเป็นกรณีของราชการนะครับเพราะอุดหนุนเนี่ย เราให้คนอยู่สองกลุ่มใช่ไหมกลุ่มราชการประกอบด้วยท้องถิ่นด้วยกันเอง ส่วนราชการ หน่วยงานอื่นของรัฐ ดังนั้นการดูกลุ่มราชการนะครับหนึ่ง ให้ดูว่าใครเซ็นขอเงินท่าน ดูที่ช่องลายเซ็นนะครับประเด็นคือห้ามนายกของท่านไปเซ็นเด็ดขาด เพราะนี่คือโครงสร้างของส่วนภูมิภาค นะครับโครงสร้างของราชการส่วนท้องถิ่นจะไปก้าวก่ายเซ็นแทนไม่ได้ห้ามเซ็น ช่องอนุมัติ นะครับ และสองเนี่ยให้ดูว่าใครเซ็นเนี่ยเพื่อจะรู้ว่ามันคือกลุ่มราชการหรือกลุ่มประชาชน ประเด็นที่สองครับ จุดที่ต้องดูต่อมาคือ เขาขอเงินมาเนี่ยนะครับ มันใช่ด้านภารกิจการศึกษากับสาธารณสุขหรือไม่ หรือว่าเป็นเรื่องอื่นที่ขออนุกระจายอำนาจหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ศึกษากับสาธารณสุขนะครับ ถ้าไม่ใช่ศึกษากับสาธารณสุขนะ หนังสือซักซ้อมการทำงบประมาณปีเจ็ดบอกว่าให้ขออนุกระจายอำนาจจังหวัดก่อนการตั้งงบประมาณ ฉะนั้นท่านก็จะต้องมีการขอก่อนนะครับ จะมาตั้งก่อนไม่ได้ เปลี่ยนไปแล้วนะ ท่านไปดูหนังสือซักซ้อมใหม่นะครับ เพื่อไม่เกิดปัญหาในการถูกหน่วยตรวจมาทักท้วง เราเริ่ม